จากพื้นดินลงมานี่ขึ้นมาหาตรงนี้ก็110ผมก็สิเพื่อประมาณ140กว่าเซนติเมตรเนาะ เพราะว่า สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมเนาะ ที่แวะมาเราชมคลิปผม คลิปนี้เจอกันที่ไร่สวนยางไร่ธัชชานนท์ วันนี้มือแหกมือหมานครับมือนี้ครับมือเปิดหน้ายางใหม่ครับ ยางสาวครับยางสาวมือนี้เปิดซิ่งเลยครับผม <laughs> เปิดซิ่งเลย ยางต้นนี้เนี่ย3 คืบกว่าครับ3 คืบกว่าเนาะ3 คืบกว่านี่ผมจีด เปิดสูงประมาณ140เซนเนาะไม่ผมเอามานี่110เซนนะครับเนาะไอ้ต้นเล็กทั่วๆไปผมจะเปิด110เซนสมมติว่า ต้น2 โอบ2 คืบนี่เนาะผมพอดีเนาะ เปิดประมาณ110เนาะ อันนี้ผมก็สิวาด110ตรงนี้ครับ ยางต้นใหญ่ครับต้นนี้3 คืบเนาะ3 คืบ3 คืบกับแบ่งเป็น3หนาหนาเลยคืบครับผม แบ่งเป็น3หนาหนาเลยคืบเนาะ จากพื้นดินลงมานี่ขึ้นมาหาตรงนี้ก็110ผมก็สิเพื่อประมาณ140กว่าเซนติเมตรเนาะ เพราะว่า ปกติแล้วเขาเปิดยางซ้ำกันเบิดนี่เวลายางลงต่ำมันสิปวดหลังครับผมว่า ตรงกลมทุกต้นเนาะ อันนี้เขาเลือกต้นใหญ่ต้นน้อยต้นน้อยเขาก็เปิดต่ำปกติคือ110เซนครับผม แต่ต้นที่ใหญ่ขึ้นเราก็ขยับขึ้นเนาะขยับขึ้นเป็น140โดยประมาณเนาะครับเนาะผมสิ วัดจากนี้ขึ้นมาอีกประมาณคืบหนึ่งเนาะ ประมาณเกือบ140เซนเนาะ โอเคครับเดี๋ยววัดกันเลย ยางสามนานี่แบ่ง3 คืบเนาะครับเนาะแบ่ง3 คืบกันสิ ที่ผมอยู่ซื้อได้ล่ะ ซื้อนี่ป่ะ คืบหนึ่งนะครับ เสร็จโดยงามๆครับเพื่อนาอย่างสวยๆตรงๆเนาะ วันนี้วันที่6ครับที่6เดือน6มือ แหกมือหมานมือเปิดหน้ายางใหม่ครับ กลางคืนนี่เปิดยางสาวครับ เดี๋ยว อีกวันอีก2 วันอีก แรงมากๆครับมือแรงวันพายใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นวัน เย็นวันศุกร์ดีกว่า มาเปิดถึงคืนของ ยางเก่าที่เราเปิดผมที่เปิด กรีด3 รอบครับผมจะกรีด3 รอบเนาะ กะว่าให้มันได้ ท่อน้ำยางเกือบทุกท่อนะครับ ครับออกมาครับ โอเคครบ3รอบแล้ว ตอกลิ้นครับพี่น้อง เอาแค่อยู่ครับไม่ต้องตอกลึกถึงขันน้ำยางย่อยนะครับเนาะ ถ้าตอกถึงน้ำขันน้ำยางย่อยนี่ หน้ายางตัวนี้มันจะเสียครับตรงที่เขาตอก ลิ้นนี่เนาะ ครับผม ตัวแหละ <laughs> ทำหน้าผากผมเลย สูงเติบครับผม นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งกันอีกสักต้นหนึ่งครับผมต้นนี้จบแล้วครับ ไปดูต้นเล็กกันมาข้างหน้ามั้งต้นเล็กต้นเล็กครับตัวนี้ต้นน้อยครับพี่น้อง นี่ต้นน้อยผมสิว่าตรงว่ามัน จะโกบเนาะ นี่ ผมพอดี ผมพอดี ผมพอดีผมก็สิเปิดแค่ เอาแค่คอนี้เนาะอันนี้105เส้นเนาะครับเนาะ แค่คอนี้ งับลงครับงับถ้วยลงครับ การเน่าสิว่าเปิดมันก็บ่ใหญ่ละครับ ชักเส้นครับ เอาไม่ต้องเอาเลือกครับเอาตื้นๆเนาะ แล้วก็ การที่เราจะแบ่งซับนะเขาก็เอาว่า ต้องเฮ็ดคืบเต็มนะครับเนาะเอาสักประมาณนี้เนาะ ต้องเอากว้างมากครับ ไม่ต้องทำหน้ากว้างนะ ประมาณนึงครับ มีสองดึกขับอีกแล้วนะครับรอบสอง เอาเข้าไปอีกครับ อันนี้รอบสามครับผม โอเค แค่อยู่ครับทีเดียวก็ได้ ครับผมพี่น้องกะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้กัน ให้พี่น้องคิดว่าดีมีประโยชน์เชื่อกันกดไลค์กดแชร์ออกไปครับให้ FC เพื่อนๆเนาะเดี๋ยวมานึกกันครับผม แนวทางการเปิดกรีดยางครับยางสาวยางใหม่นะครับเนาะ มันมีถึงเปิดเต้าแล้วก็เปิดสูงครับ มาตรฐานคือ110เส้น105เส้นโดยประมาณครับผมสำหรับยางต้นเล็กเนาะ คืออบเต็มครับ ใหญ่ขึ้นมาอย่างเราก็ขยับขึ้นมาทีละ5เซน10เซนครับ เพื่อว่าเขาสิบ่ได้ เวลายางลงหนาตามมันสิบ่ได้ปวดหลังปวดเอวครับมันสิได้มีขยับนั่งขยับยืนสินะเวลาเขาขี่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้เวลาพอสมควรแล้วครับลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ